แทนมีแขกรับเชิญด้วยค่ะ <laughs> คุณแม่เดียวเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> นี่เป็นแม่นิวนะคะสวัสดีเร็วสวัสดี True Moment เร็วสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะแม่ก็จริงๆคุณแม่ ตอนนี้ ก็เกษียณแล้วค่ะจากที่เล่าให้ฟังว่าเกษียณจาก การเป็นอาจารย์แล้วคุณแม่ดูดวงเป็นค่ะจริงแล้วก็เป็นคนที่ดูดวงแม่นด้วยแล้วก็คุณแม่เปลี่ยนชื่อให้พวกเรา3คนเลยค่ะตั้งแต่พี่ชายนะคะพี่แนทเป็นศักนินันพี่สาวณัฐลินพี่เขยทัทลินพี่สาวณัฐลินอะเข้ากันมากเข้ากันมากแล้วแบบชื่อดีค่ะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนิวค่ะนิธินันแล้วก็ตั้งชื่อให้คนในครอบครัวเยอะมากคุณแม่เป็นคนที่สนับสนุนนิวตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรหรือ
มีสุนทราภรณ์ด้วยเราก็อยากจะให้เขาอนุรักษ์เพลงเก่า
ใช
คือพยายามเปิดเช้าเย็นเช้าเย็นให้ลูกฟังก็มีคนนิวตี้เนี่ยรับได้คนอื่นรับไม่ได้
่ นิวชอบฟังเพลง สุนทราภรณ์ค่ะ เช่นสุขกันเถอะเราสุขไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือนิวฟังแล้วมัน
ใช่
มีสีสันของความเป็นไทยอยู่ผสมอยู่ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้ว แม่ก็ชอบฟังไงคือคุณพ่อเนี่ยทำรับราชการก็เช้ามาเปิดฟังตอนนั้นมีสวรีกับสุเทพใช่ไหมแล้วเย็นท่านก็กลับมาเปิดฟังเราก็รู้สึกเราร้องเพลงเก่งอันนี้มารุ่นลูกเราก็จะดูซิลูกคนไหนจะรับได้มากก็มีคนเนี้ยรับได้โชคดี
รูปเขาเองนี่ ตั้งแต่เกิดเลย เขาไม่อยากให้ดูเลยเขาเขินแต่นั้นไม่เป็นไรไหนๆก็ True Moment สักอย่างนะคะ นี่ตั้งแต่เกิด นี่ไงพี่ชายรูปมันไม่ชัดอ่ะนี่พี่ชายนี่พี่สาวนี่เขานี่แม่ นี่ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนตอนสมัยอยู่มาลีอุปถัมภ์นะคะนครปฐมนั่นแหละค่ะ ก็เยอะเหมือนกันเพราะเป็นคนที่แบบชอบเต้นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอายอ่ะเพื่อนชอบแบบว่าคือเราไม่ใช่คนที่แบบขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราแบบว่าอยากจะเสนอตัวเองออกไปเต้นอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าอุ๊ยไอ้นี่อย่างนู้นอย่างงี้มันก็จะมีบ้างใช่ไหมคะตอนเด็กแต่ว่า ถ้าเราอยากสักอย่างเราจะไม่แคร์ <laughs> นี่อะไรอ่ะทำไมเขาไม่เคยเห็นอ๋อเขาเขียนให้เองนั่นใช่ไหม
โอ๊ย ใคร
วันแม่ปะ
เออใช่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
นี่ไงคะเป็นที่ของพี่วันแม่ค่ะที่แบรนด์นะคะเราก็เขียนให้คุณแม่อันนี้ค่ะรูปพี่ชายซึ่งตอนนี้ พี่ชายคนนี้แหละค่ะ เรียกพระแนทนะคะเป็นพระไปแล้วค่ะตอนนี้บวชอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะใช่ป่ะสุพรรณค่ะสุพรรณบุรีค่ะ
ถูกค่ะ
เป็นพี่ชายที่หลังจากคุณพ่อเสียเนี่ยเป็นคนที่ช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องสองคนก็คือนิวกับ พี่สาวมาตลอดแล้วพี่สาวก็ช่วยอีกทีนึงซึ่งจริงๆแล้วนิวโดนเลี้ยง3คนแต่พอมีวิกฤตเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ปั่นป่วนไปหมดก็กลายเป็นว่า คุณแม่ก็กลายเป็นคนที่เลี้ยงลูกคนเดียว อยากรู้เรื่องบุญอะไรอย่างเงี้ยชอบฟังคุณแม่ทศพรคุณแม่ชีทศพรเป็นเรียกว่าแม่ใหญ่ค่ะนิวเรียกว่าแม่ใหญ่ใช่แม่ชีใหญ่ค่ะก็
แม่ชีใหญ่
จะมีซีดีใช่ไหมคะนิวก็จะมาเปิดฟัง คล้ายๆกับพระสมปองนั่นแหละค่ะเราก็จะฟังแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อบุญกรรมแต่เก่าแต่ก่อนหรือว่าทำไมเหตุผลทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเชื่อนะคะนิวเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมอะไรเงี้ยก็ฟังค่ะคุณแม่ก็เปิดให้ฟังทุกวัน ก็ฟังอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหรอสนุกดีค่ะสนุกจริงๆก็เป็นบุญดีค่ะที่ทุกวันนี้คุณแม่ก็ มีลูกที่ดีค่ะตอนนี้เมื่อก่อนพูดตรงว่าลูกดื้อมาก3คนดื้อค่ะแต่พอตอนนี้นะคะแบบเปลี่ยนไปเราเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวค่ะไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่อง
คือเราไปทำที่
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ไปมา5 ปีติดต่อกันเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนไป อย่างไม่คิดว่าน้องนิวเนี่ยจะได้ไป
AF
AF ก็ไปได้อย่างเหมือนปาฏิหาริย์เนี่ยนะ
ใช่
อะไรที่คิดก็มันก็เข้ามาแบบ
คือ บุญกุศลมันไม่ได้มาตู้มไงคะแต่คือมันจะค่อยๆปรับอะไรเงี้ยนิวแนะนำนะคะว่า
ชีวิตมันเปลี่ยนไป
คือเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คิดค่ะไม่ว่ากันแต่คือแบบนิวเชื่อเรื่องนี้อะไรเงี้ยอย่างหนูเนี่ยการเข้ามาใน F ได้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากบุญกุศลของท่านคือนิวบอกว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะแต่เราก็ นะในตอนนี้เรามีจุดมุ่งหมายตรงนี้อยู่เราก็แม่คะก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะขอให้แบบว่า ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ขอแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เหมือนกันก็คิดว่าจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเราส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ในความเชื่อด้วยที่ทำให้เรามาอยู่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็แม่ก็เป็นคนที่มีพระคุณคนหนึ่งตอนนี้ถึงเวลาเชือดหมาแล้วค่ะเราขอบอกว่ากุ้งกิ้งเป็นคนกลัวน้ำเป็นหมาที่กลัวน้ำมากขี้เกียจอาบน้ำมากเหม็นมากด้วย ลูกจ๋า ดูหน้ามันสิ ดูหน้ามันสิอาบน้ำกันไหมลูก แม่มา เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ มานี่เห็นไหมไม่ยอมมาสกปรก อย่าเหมือนพี่มันสิ ให้ดูก่อนให้เชือดไก่ให้ลิงดูก่อน น้ำไหล ไปแล้ว <laughs> จะได้อาบไหม มานี่ดูเหมือนภาพนี้เหมือนโดนทารุณกรรมหมายังไงอย่างนั้น อันหนึ่ง กุ้งกิ้งนะคะเป็น หมาที่รักมากซึ่ง พี่สาวนิวรักห่วงมากคืออาจจะเป็นเพราะนอนด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ ต้องรักตัวนี้มากจริงๆแล้วก็ไปไหนไปด้วยขี้อ้อนไม่ค่อยคือเขาตัวเล็กด้วยค่ะเพราะปกติเลี้ยงหมาตัวใหญ่อย่างเช่นโกลเด้นอย่างเงี้ยเราเลี้ยงมา 3-4 ตัวเราก็ไม่สามารถเอาเขาไปนอนด้วยได้อะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยนอนด้วยกันไปไหนไปเที่ยวด้วยกันได้ตลอดแล้วเขาก็อยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายอะไรเงี้ยค่ะเลี้ยงตัวนี้มาได้ประมาณพร้อมกับบ้านนี้ประมาณ5 ปีได้แล้ว 5-6 ปีได้แล้วก็ อยู่กันมาตลอดจนบางทีคิดว่าถ้าคุณกิ้งเป็นอะไรไปก็คงแย่แต่ตอนนี้เริ่มเป็นแล้วค่ะเริ่มสั่นแล้วค่ะ ถือว่าอาบข้าวหยุดหยุดหยุดอุตส่า ไปละไปละ อยู่นี่ อยู่เฉยๆเอ๊ะโอเคไหม ผมไม่โอเคเลยครับไม่โอเคเลย และนี่ก็มีเหลืออีก2ชีวิตในบ้านนะคะที่ยังไม่ได้แนะนำให้รู้จักกันก็คือ เปปเปอร์และปะทู โอ้ เกลียวเกลียวไปไป True Moment หน่อยลูกนี่นะคะก็เป็นหมา2ตัวที่อยู่กับพวกเรามานานจริงๆที่เลี้ยงไว้ ยศ ที่เลี้ยงไว้หลังบ้านเนี่ยเพราะว่าข้างหน้าบ้านพอดีมันเป็นสวนบางทีเนี่ยตอนนี้มันดึกแล้วค่ะก็เลยเอามาเลี้ยงหลังบ้านแต่ปกติเนี่ยหรือว่าไม่มีคนอะไรเงี้ยเราจะเอาน้องหมา <laughs> เอาน้องหมาเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจหน้าบ้านที่โปรดนิวนั่นเองนะคะก็เนี่ยค่ะก็เป็นพื้นที่เล็กน้อยแล้วก็นี่ห้องครัว เขาไม่ค่อยทำกับข้าวมีขยะด้วยห้องครัวเขาเพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยทำกับข้าวก็เนี่ยค่ะนี่ตู้เย็นก็จะแปะโน้ตแฟนคลับไว้ด้วย มีโน้ตของแฟนคลับแบบว่า บางทีก็เก็บไว้ถ้าเป็นของกินก็จะมาแปะไว้ตรงนี้แต่ถ้าเป็นของอะไรเงี้ยก็จะแปะไว้ เอาไว้ใส่กล่อง ขอบคุณ True Moment มากที่มาเยี่ยมบ้านนะคะก็เป็นครั้งแรกเป็นรายการแรกเลยที่มาซอกแซกบ้านนิวนิวก็ให้ซอกแซกค่ะก็ อะไรที่ ก็บอกแล้วว่าบรรยากาศในบ้านเป็นยังไงครอบครัวในบ้านก็รู้จักกันมากขึ้นเนอะเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณ True Moment มากแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อหรือว่าข่าวสารของพวกเรา AF6 ติดตามได้ที่ True Moment อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าลืมพวกเรา True Moment เอ้ยพวกเรา AF6 ใน True Moment นะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม็ก AF6 นะครับ ตอนนี้แม็กก็อยู่ในระหว่างที่รอการถ่ายแฟชั่นในแต่ละวันที่แม็กมาถ่ายแฟชั่นเนี่ยแม็กก็รู้สึกว่าแม็กก็อยากจะแบ่งภาพพวกนี้ให้เพื่อนๆดูบ้างใช่ไหมทีนี้แม็กก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำไงดีแม็กก็เลยนึกถึง Exclusive Club ขึ้นมาครับซึ่งเดี๋ยวแม็กจะทำให้ดูนะว่าระหว่างเวลาที่แม็กรอถ่ายแฟชั่นอยู่เนี่ยแม็กทำอะไรบ้างกับ Exclusive Club นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันขั้นแรกนะครับก็คือเข้า Exclusive Club ในฟังก์ชันของ iPhone ของแม็กนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แม็กเข้ามาในหน้าหลักของ Exclusive ครับที่แม็กใช้ไว้สำหรับโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์รูปภาพแล้วนะครับ ตอนนี้วันนี้แม็กกะว่าจะโพสต์รูปภาพแฟชั่นเซ็ตที่แม็กเพิ่งไปถ่ายมาเมื่อวานแล้วกันนะครับ แล้วก็อัปโหลดนะครับ Choose existing photo นะครับ เอ๊ะแต่ทีนี้จะเอารูปไหนดีนะ รูปนี้ครับเปิดให้ทุกคนดูก่อน นี่เป็นภาพหนึ่งที่แม็กถ่ายเองนะครับ รูปนี้ครับถ่ายที่สตูดิโอที่ถ่ายเมื่อวานนะครับเป็นรูปที่แม็กถ่ายเองด้วยมือถือ iPhone นี้เองนะครับ ปุ๊บทีนี้แม็กก็ใส่ description ลงไปใส่ข้อความลงไปดีกว่าพอเสร็จนะครับปุ๊บโอเคปุ๊บ นี่เราก็อัปโหลดรูปปุ๊บลงไป โอเคในสุดก็เสร็จแล้วนะครับก็คือแม็กก็โพสต์ลงไปแล้วนะครับเป็นรูปภาพนะครับทีนี้เพื่อนๆทุกคนก็สามารถเข้าไปดูรูปแม็กได้นะครับนี่เป็นภาพแฟชั่นที่แม็กเพิ่งถ่ายมาเมื่อวานนี้เอง ยังไงเดี๋ยวมันจะมาโพสต์ต่อนะครับแล้วเจอกันกับ Exclusive ครับขอบคุณ True Moment บ๊ายบาย